ครับผม
ทำอะไรครับพี่
ตกปลาครับ
สวัสดีครับ ตกปลาพี่
ตกปลาพี่
ครับผมตกปลาครับ
ไม่ได้ปลาเลยครับ ตกมาชั่วโมงละ
ทำไมถึงไม่ได้ปลาเนี่ย
ไม่รู้ปลาไม่กินเบ็ดกันวันนี้ครับ
ชั่วโมงละ โอ้
อ๋ออยู่ๆเจอเพื่อนครับผม
นั่น เจออะไรครับพี่น้อง
เจอไอ้เพื่อนครับ
ไอ้เพื่อนถึงว่าปลาไม่กิน
ปลากินครับโอ้ยหลุดครับผมไอ้ยา
โอ้ ยปลาหลุดเลย เห็นไหมเพื่อนไหม
เออแสดงว่าปลาผมเจอไอ้เพื่อนครับหลุด
มา
อ๋อ
เลย
เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
มาแล้วครับไอ้เพื่อนเริ่มมาแล้วครับ
อืม ทุกคนเห็นไหมครับ
โอ้ โห
หันหน้ามองกล้อง
ทุกคนเห็นไอ้เพื่อนไหมครับผม ไอ้เพื่อนมองเลยครับผม
รออะไรอยู่ลูก
บ้านผมเรียกไอ้เพื่อนนะครับ เกาะงันเรียกไอ้เพื่อนครับบนฝั่งเรียกอะไรไม่รู้ครับผม
มึงจะรออะไรกูมาตกปลาตกปลาแล้วมึงมารออะไรเนี่ย
ช่วยตอบทีนะครับผม
ลอยลำ
คอมเมนต์ได้ครับผมคอมเมนต์ได้ครับไอ้เพื่อนบ้านผมเรียกไอ้เพื่อนครับ
มาลอยลำรอเลยเห็นไหม
ไม่ใช่เฟอร์รี่นะครับ
การเป็นไทยเนี่ย
บ้านผมมาเรียกอ๋อ ในหัวว่าการบินไทยครับผม
การบินไทย
และคุณเท่าฟ้าเลยนะ
คุณทัพฟ้า
คุณนภา
โอ้
โอ้โหตัวใหญ่อ่ะ
แหมสบายเชียว โอ้ทุกคนค่ะได้แล้วค่ะ ปลาตะเพียนใช่ปะ
แห่งแม่น้ำพี่พศ
แห่งแม่น้ำลุงพดค่ะ วันนี้เรามานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แต่จริงๆ
โอ้
เออ
ปลามันกินเหยื่อวะ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง
ถ้าเดี๋ยว
ได้อีกแล้ว ตัวที่สองค่ะ
ผมคนมันทำบาปขึ้นมาเนี่ย
นั่นน่ะดิ คนทำเบาด้วย
เราบาปหนา
ไม่ได้ได้ไม่ปั๊มอ่ะ
ไม่ต้องโทรแล้ววันนี้
พี่ทักไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้พอแล้วเอาเดี๋ยวไปใกล้ดูแล้วเหรอ
ไม่เหลือ
ยังเว้ยยังเว้ย
โอ
โอ้
้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่ค่ะทุกคน โอ
โอ้
้ นอนหมานไหม โอ้ เฮ้ค่ะ
ไอ้เพื่อนนะครับไอ้เพื่อนมา
โอ้ย